วันนี้นินจาจะพามาดู 5 คำสั่งที่ใช้บ่อยใน Power Query Editor ของ Power BI กัน เมื่อเรา Import ข้อมูลของเรามาที่ Power BI แล้ว ให้เราไปที่ Transform Data คลิก Transform Data จากนั้นหน้าต่างของ Power Query ก็จะแสดงขึ้นมา ซึ่งวันนี้คำสั่งที่เราโฟกัสจะเป็นแถบเมนูด้านบน คำสั่งที่ 1 ก็คือ Remove Row ถ้าเราเลือก Remove Blank Row มันจะช่วยลบแถวที่ว่างเปล่า หรือแถวที่มีค่า Error ออกไป ช่วยให้ข้อมูลของเราคลีนขึ้นแบบรวดเร็ว คำสั่งที่ 2 เป็น Split Column ช่วยแยกข้อมูลในคอลัมน์เดียวให้กลายเป็นหลายคอลัมน์ เช่น แยกชื่อ นามสกุล หรือแยกวันที่ คำสั่งที่ 3 คือ Merge Query จะช่วยรวบรวมข้อมูลจากหลากหลาย Query เข้าด้วยกัน คล้ายกับการ join ในภาษา SQL ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลได้ คำสั่งที่ 4 คือ Group by ช่วยจัดกลุ่มและสรุปข้อมูลเหมือนกับ Group by ในภาษา SQL สำหรับการสร้างรายงานสรุปได้อย่างรวดเร็ว คำสั่งที่ 5 คือ Condition Column อยู่ในแท็บ Add Column ช่วยให้เราสร้างคอลัมน์ใหม่ตามเงื่อนไขที่เรากำหนด เหมือนฟังก์ชัน if ทำให้เราสร้างตัวแปรได้ตามความต้องการ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ Power BI เพื่อนำไปปรับใช้กับองค์กร การทำงาน หรือธุรกิจส่วนตัว ก็สามารถติดต่อ Tech Ninja เข้ามาได้เลยนะ นิน